ส่วนนี้จะเรียกว่าสวยอย่างเดียวไม่ได้นะดูทำเลก่อนเรียกว่าอะไรนะโคตรเลยไหม
โคตรสวยอ่ะ
เอออย่างแรกเลยสวนนี้เป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้
เออ
สีทอง
สีทองสิเออ
นะสีทองสามไร่สองงานชมชุ่มช่ำช่ำดินก็ดี
ดินก็ดีน้ำก็ทุ่ม
นู่นนู่นนู่นแพนไปก่อนนู่นเห็นไหมนะสวนนะนะเห็นไหมที่มีบ่อน้ำอ่ะใช่หมดเลยทั้งสวนน้ำดอกไม้สีทองทั้งสวน
เออ
แต่ก่อนจะไปชมเนี่ยเห็นปะ เห็นลาดยางเดียวไม่พอนู่นเสาไฟ ไฟฟ้าประปา
อินเทอร์เน็ต
มีครบหมดเลยเอาละเพื่อนบ้านดูรอบๆดิเอาเอาดูดิ
อินเทอร์เน็ตก็มีนะ <laughs> ไม่มีอยู่กลางทุ่งเหรอ
ดู เออดูความเขียวเอาเอานี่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 มาทางนี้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 นี่นี่ดูนี่นี่เอามีน้ำด้วยเอา
ยังไงวะอย่าไปไกลดิ
นี่เอานี่เอาเห็นไหม
ยังไงอะ
นี่กำลังจอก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 เลยนี่
อ๋อเฮ้ยระบบน้ำ
เห็นไหม
ในการเกษตรนี่เขาเริ่มปล่อยน้ำมาแล้วที่เนี่ย
นู่นดูปลาซูมปลาดิซูมปลาดิ นู่นนู่นซูมปลาดิ
ปลาแล้วโอ้โหเฮ้ยปลาเยอะเลย
ซูมปลาดิ ซูมปลาดิเห็นไหม เออหือนี่ดินแดน ดินแดนอู่ข้าวอู่น้ำเลยนะ
แต่แต่ไม่ได้อยู่อู่ทองนะ
อ่ะ
อันนี้อยู่สนามคีสุพรรณบุรี
เฮ้ยมันโยงเข้าได้ว่ะ
อ่า
เฮ้ยไปไปดูในสวนดีกว่า
คนบอกอู่ข้าวอู่น้ำนึกว่าอู่ทอง
วันนี้ขอไวๆหน่อยนะเดี๋ยวคลิปนี้จะไม่มีอะไรมากก็คือเอาลงเลยนะลุง
ไม่ ไวๆไม่ได้เอามาดิ
เอ้ยมันคนละไวๆกันนี่ก็เอาเรื่อย
เหรอ
ด้านหน้าเนี่ยเข้ามาเนี่ยเป็นพื้นที่ถมสามารถปลูกบ้านได้
ถมแล้ว เออ
ระดับเดียวถนนเลย
โอ้โหแจ๋วเลย
เออ เอาก็ถมแล้วไฟฟ้าประปาก็พร้อมแล้วจะเอาอะไรอีกอะ
ปลูกบ้านหลังเล็กหรือขนาดย่อมๆ
เออแล้วเนี่ย
สักสองห้องนอนได้เลยเนี่ย
yes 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 มันจะมีกี่กี่กี่เส้นนะเขาเรียกว่าอะไรวะร่องเหรอ
กี่เขาเรียกกี่กี่ร่องสวนเหรอร่องสวนนี่จะมีหนึ่งร่องสวนสองร่องสวนแต่
อ่ะฮะ
สวนร่องมะม่วงเนี่ยจะมีอยู่ห้าแถว
ห้าแถวนี้เป็นยันเลย
ไม่ใช่ยันห้าแถวคือ
เขาเรียกว่าม่วงให้ขลังจัดเลย
<laughs> คือปลูกสลับกันไปได้ห้าห้าร่องห้าห้าห้าล็อกอ่ะห้า
อ่า
ห้าแถวอ่ะ
yes แต่คงคอนเซปต์เลยดินดำน้ำชุ่มอ่ะแปลงเนี้ย
เออเดี๋ยวดูน้ำสิที่อื่นเขาแล้งเห็นไหม
อ่า อ่าใช่
เออ
นี่คือหน้าแล้งเลยนะที่เอามาให้เห็นนี่คือหน้าแล้งแต่ตอนนี้คือแตกช่อแล้วถ้าสังเกตดูคือรอบทิศรอบทางในเขียวชุ่มหมดน่าสนใจอะ
เออ อ่า เออ
อ่ะวันนี้ก็มากันแบบสั้นๆมากันแบบเร็วมีอะไรที่จะบอกคุณผู้ชมไหมล่ะ
ไม่มีอยากจะรู้ราคาไหมกดเข้าไปดูดิ
โอ้ยบอกเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
บอกเลยอะ
อุบไปก่อน
เขาไม่ให้บอกราคาทำไง
เออ
สามไร่สองงาน เอ่อน้ำดอกไม้สวนมะม่วงอยู่สุพรรณบุรีโฉนดคุแดง
คุณแดงพร้อมโอนเลย
นะครับผมนะ สนใจติดต่อมาได้นะครับผมโทรนัดชมเลยคลิปนี้จะไม่มีอะไรมากนะ
อ่า อ่ะ
ขอแบบเร็วๆเลยแล้วกัน
ใช่
ไปแล้วเดี๋ยวรอติดตามคลิปเต็มครับ
ครับผม